สูงครับนี่ปลาล้วงเข้าไปแล้วอุ้ย แต่ว่าล้วงมาพร้อมนีโม่แบบนี้ ปลาฮิวจะตายไหมอุ้ยเหลือหนึ่งอะ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Axie Infinity ครับ แล้ววันนี้เป็น EP ที่ 9 ยังคงอยู่กันในช่วงของการแนะนำแนวทางการจัดทีมครับ แต่คราวนี้อาจจะเน้นไปในทาง PVP มากขึ้น เพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ปรับให้เราได้ขวดน้อยลงจากการทำ quest จากการลุยด่านลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะจาก 150 เหลือ 75 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ ขวดอยากได้ทุนคืนไวขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องเล่นเป็น PVP มากขึ้นนะครับ เพราะว่าการ PVP เนี่ยจะได้ขวดมากขึ้นด้วย วันนี้ขอนำเสนอทีมปาฮิวและเหล่าผองเพื่อนนะครับผม ตัวหลักๆแล้วเนี่ยจุดเด่นคือน้องปาฮิวตัวนี้ แล้วก็จะมีแท้งที่พอทำ damage ได้นะครับ แล้วก็จะมีเล็บไทย ซึ่งล้วงได้แท้งได้เป็น damage ได้แล้วก็ป่วนได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นยังไงทีมนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ที่เอาทีมนี้มาแนะนำให้เพราะว่ามันค่อนข้างไต่ rank ได้เก่งเลย แล้วก็เก็บขวดได้ดีครับ ก็เปิดข้อมูลสถิติให้ดูก่อนละกัน หลังจากการปรับ ลด SLP ครึ่งหนึ่งนะครับ จากการทำ quest มาได้ประมาณ 4 วัน อันนี้คือทีมของ ที่เราจะมารีวิววันนี้ครับ ทีมของเพื่อนผมเองฟูลี่นะฮะ ก็วันนี้เขาได้ไป 186 ขวด rank อยู่ตอนนี้นะฮะ 1,600 ถึง 1,700 อันนี้ผมว่าน่าจะกำลังไต่ rank เล่นอยู่ 1,700 ก็คือ rank ประมาณ 3,000 ถือว่าสูงมากๆนะ แล้วเข้ามาดูสถิติ ก็เขาเริ่มปรับวันที่ 10 ใช่ไหม จริงๆก่อนหน้านี้เราก็ดูได้นะว่าเขาสามารถเก็บขวดได้แบบ 200 260 นะเยอะมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาเอาจี้มาลงทั้งหมด 20 จี้นะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่มีการปรับนะครับผม วันแรกได้ไป 210 วันที่ 2 ได้ไป 195 แล้วก็ เมื่อวานนะครับผมได้ 165 แล้วก็วันนี้ได้ 186 ก็ถือว่า win rate เนี่ยน่าจะเกินครึ่ง นะฮะ ถึงได้ขวดเยอะขนาดนี้อาจจะชนะประมาณ 12-13 win ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะ ถ้าได้ประมาณนี้นะ เพราะตัวผมเองเนี่ย ทีมที่ผมเล่นกับพวกสกอร่าผม วันวันหนึ่งก็ได้ประมาณ 160 170 นะครับ เป็นค่าเฉลี่ย ถ้าเราได้ถึง 180 นี่คือแบบโอ้ถือว่าเยอะแล้วนะ กับจี้ที่เรามี 20 นะ ประมาณนี้มา ก็กลับมาที่ตัวละครนะครับ มาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ skill อะไรยังไงบ้างแล้วราคาเท่าไหร่ เริ่มจากดูตัวแท้งก่อนนะ นี่ตัวแท้งของเขาก็เป็นพืชแบบ basic เลย pure 6 มี skill Pumpkin มี Vegetal Bite นะครับผม แล้วก็ Carrot Hammer แล้วก็ Prickly Tap ก็มีท่านี้เอาไว้ทำ damage ได้ มีแท้งได้ สามารถสร้างจี้ได้นะครับผม ขโมยจี้แล้วก็ใช้แครอทวางอะไรเงี้ย drop จี้เอา นี่คือ tank basic เลยธรรมดา ต่อมาครับตัว Reptile Reptile ก็จะเป็น Reptile pure เหมือนกันนะฮะ ที่มีความสามารถในการล้วงด้วย Tri Spike หรือว่า Spike Toe เนี่ยครับผม แล้วก็มี Tiny Turtle คอยป่วนนะครับคอย stun ได้ถ้าใช้การ์ด3ใบ มี Surprise Invasion ถ้าตัวนี้โจมตีทีหลังเนี่ยก็จะแรงขึ้นเป็นอีกเป็น 130% เลยนะ แล้วก็ถ้าจาบาเรนะฮะ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วในทีมหนึ่งนะ มันถ้าเราเกาะแตกเนี่ยมันจะไม่เข้าเลือดเรา ก็ใช้ในจังหวะดีๆ ก็จะช่วย save ได้ประมาณ 1 รอบนะนี่ประมาณนี้เลย speed 41 นะฮะ ก็จริงๆแล้วพยายามทำให้ช้าที่สุดก็ได้ เพื่อที่จะได้ใช้ท่านี้แรง เวลาล้วงเนี่ย มันจะล้วงไปที่พวกปลา พวกนก พวก beast ซึ่งถ้ามัน combo กันถือว่าค่อนข้างแรงนะ อาจจะเก็บได้ในชุดเดียวเลย และต่อมาครับตัวสุดท้ายเป็นปลาฮิว อันนี้ก็คือปลาฮิวยอดนิยมแหละ เราก็คงเห็นกันบ่อยนะครับผมกับ2 Anem อะไรนะ อ่านว่าอะไรนะ Anemone หรือว่า Anem1 <laughs> อ่านอะไรผมก็ไม่รู้นะ ก็ส่วนหลังนะครับผมกับส่วนเขาเป็น Anemone อันนี้ถ้ามันมี 2 ใบเนี่ย เวลาเราใช้ไปใบหนึ่งทีเนี่ย มันจะได้ฮิลมาถึง 100 เลยนะครับผม เพราะเขาบอกว่าตามชิ้นส่วนส่วนละ 50 แล้วก็มีท่า Ram Hungry Ram อันนี้ถ้าเราใกล้ตายเนี่ย เลือดต่ำกว่า 50% เราจะกัดแรงขึ้นเป็น 120% นะฮะ ก็เอาไว้ combo เวลาเราใกล้ตายปุ๊บใช้ท่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยฮิลกลับมาฟื้นคืนเลือด แล้วก็จะมีนีโม่เอาไว้เกนจี้นะครับ นี่ อันนี้เป็น pure 6 speed 57 ประมาณนี้ ก็ปลาตัวนี้ข้อดีคือตอนนี้เราจะเจอพวก Reptile Terminator ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วปลาฮิลเนี่ยสามารถสู้กับ Terminator ได้ ถ้าเราวางจังหวะดีๆเนี่ย มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเลย เพราะว่าเรามีการ์ดศูนย์คอยแก้ stun นะครับ แล้วก็คอยเกนจี้คอยดูดเลือดกลับมา เพราะว่าไอตัว Terminator เนี่ย มันเน้น loop stun นรก แต่ว่า damage มันอาจจะไม่แรงมาก แต่ถ้าไปเจอพวก Reptile แบบ damage Tiny Dino ก็อาจจะไม่รอดได้นะฮะปึ๊บประมาณนี้ ส่วนราคาณวันนี้นะครับ วันที่ 13 สิงหาคม ผมก็ลอง search คร่าวๆให้ดูแล้วกันว่า skill ตามที่แบบคล้ายๆกันเนี่ย มีอะไรบ้างนี่นะฮะของพืช Pumpkin Cereal Cactus Carrot ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.29 0.129 เท่านั้น หรือประมาณ 400 เหรียญ ก็ถือว่าราคาช่วงนี้กำลังลงมานะครับ ใครที่ เล็งๆตัวไหนอยู่ก็ลองเข้ามาดูแล้วกัน ถัดมาครับผมตัว Reptile ที่ skill เหมือนกันเลย Snake Jar แล้วก็ Surprise Spike Throw แล้วก็ Chomp นะ ถูกสุดอยู่ที่ 0.1863 หรือประมาณคือ 600 ดอลไอ้พวกนี้อาจจะแพงหน่อยละ <laughs> เริ่มแพงนะ ตัวพืชถูกอยู่ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นปลาที่ skill เหมือนกันเลย ก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ 0.189 นะครับผม หรือประมาณ 600 ดอล ก็เดี๋ยวลองมาคำนวณแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ETH อยู่ที่ประมาณแสนกับอีก 6,000 นะ ก็เริ่มที่ตัวนี้ เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ .129 บวกปึ๊บ .1863 บวก .1897 เท่ากับประมาณ 0.5 0.505 ETH นะครับสำหรับราคาทีมนี้ถ้าลองคูณเข้าไปก็ปั๊บ 1 0 7 0 0 0 ภาพราคาอยู่ที่ประมาณ 54,000 นะฮะ อันนี้คือราคาทีมคร่าวๆมาแล้วทีมนี้เป็นยังไงวิธีการเล่นนะครับผมก็ผมได้ขอให้เพื่อนผมอัดคลิปมาให้ดูคร่าวๆประมาณ 2 คลิป เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันว่าทีมนี้เป็นทีมแนวยื้อๆหน่อย win rate ค่อนข้างสูงแต่ว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมเพราะว่า damage มันไม่จัดจ้าน ตัวนี้อาจจะต้องค่อยๆล้วงตัวนี้อาจจะต้องค่อยๆรอจังหวะ heal นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ มาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับผม เกมแรกก็เจอแบบว่าของแข็งเลย Reptile 2ตัวแถมมี Terminator 1ตัว แล้วก็จะมีพืชนะครับสายพิษ ก็อย่างที่บอกว่าปลา heal ยังสามารถแก้ทาง Terminator ได้ ถ้าเราจังหวะดีๆนะมาดูว่าเกมนี้เราจะเป็นยังไง เริ่มมาก็ Prickly Tap ไปก่อนหนึ่งทีครับ ยับเก็บเลือดลดเลือดไปก่อน แล้วการ์ดขึ้นมาตอนนี้สามารถล้วงได้นะครับ จี้ก็มีพอ จะเล่นอย่างไรสิคิดหนักเลยนะฮะ คือ โอ้โห ใจเย็นนะ นิ่งเป็นน้ำแข็ง ใช้ฟักทองไป1ใบ เหมือนรู้ว่าฝั่งเขาจะโปรยพิษ ก็เลยติดพิษไปแค่1นะฮะ ฟึบ ได้การ์ดมาเพิ่ม ตอนนี้การ์ดเต็มมือไปหมดแล้วฮะ ก็ใช้สร้างจี้ไปนีโม่ไป2แล้วก็ล้วงเลยฮะ ล้วงไปที่ตัวที่เกาะเบาที่สุดซึ่งเป็น Terminator พอดีฮะ ฝั่งนั้นก็คงกะมาฆ่าเหมือนกันนะ แต่ว่าใส่ฟักทองไป1ใบ ก็เลยไม่เจ็บมาก ล้วงติดแล้วปาบเข้าให้ แต่ด้วยความที่ Terminator มันช้ากว่าบีตัวนี้เอ้ยบีช้ากว่า Reptile ตัวนี้นะก็เลยไม่ได้โบนัส damage จากท่าเซอร์ไพรส์ แต่ก็เหมาะแหมะ stun ไป1ทีทำให้ไม่เจ็บนะ เหมือนฝั่งตรงข้ามก็ตั้งใจจะพยายามฆ่าแพนฝั่งเราเหมือนกันแต่ว่าไม่สำเร็จนะโดนปั่นป่วนไปด้วยการทิ้ง stun แพนยังอยู่รอบนี้ แล้วดูจากทรงแล้วฝั่งนู้นก็น่าจะจี้หมดแล้วนะ ทางนี้ก็เลยใช้ขโมยจี้ไป2ใบโอ้โหจี้ไม่หมดว่ะเก็บสะสมกันมานาน แลมไป1อ๋อมีช้อมนะฮะแล้วก็มีการ์ดศูนย์ มับเข้าให้ โอ้โหอันนี้ก็เขาก็เกณฑ์จี้กลับไปพอสมควรเลยฮะ โชคดีที่เข้า last stand ก็เลยได้ขโมยจี้กลับมาอีก2ฝั่งตรงข้ามน่าจะเกลี้ยงแล้วฮะตอนนี้ ถ้าไม่เกลี้ยงหรือว่าผมนับผิดเนี่ยก็น่าจะมีอยู่3ตอนนี้ครับ โอ้โหกะจะล้วงเข้าไปอีก1ดีแต่ว่าพืชเขาไม่ใช้นะครับ พืชไม่เล่นก็ตายไป แล้วตอนนี้ก็เป็น2-2ครับผม ฝั่งตรงข้ามมีล้วงนะแต่ว่าการวางการ์ดแบบนี้ทำให้ ปลามีเกราะที่เยอะกว่านะครับถ้าล้วงของไตสไปซ์เนี่ยมันจะล้วงตัวที่เกราะน้อยเพราะฉะนั้นมันก็จะ เข้ามาที่ตัวแรกแน่นอนนะ ปาบเข้าให้ เนี่ยฮะอ๋อแล้วก็ใช้2ใบก็ล้วงไม่ได้อยู่แล้วนะ จาบาเรตทำงาน ปาบเข้าให้ อาเลจิกเข้าไปเต็มๆฮะแพ้ทาง ทิ้งเปลือกหอยไว้ นะ จังหวะนี้ดูจากการใช้การ์ดกันแล้วก็ ฝั่งนู้นน่าจะหมดอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าโคทาโร่เขามีโคทาโร่ก็จริงแต่ว่า กัดเล็บไทยแล้วไม่ได้เพราะว่าเล็บไทยมันช้ากว่า อันนี้เอาปลาหวดไปนะ ฮิวกลับขึ้นมา ดีนะเนี่ยใช้เกาะไปก็เลยไม่ตายฮะ กัดไป ทำ damage ให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ได้เปรียบมากๆแล้วนะฮะ เซฟใช้ไป2ใบ มา เรียบร้อย แล้วก็เลฟไทก็ตายเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ดูจากความได้เปรียบเห็นไหมครับว่าเราเหลือจี้ เหลือการ์ดใช้ได้4ใบพอดี แล้วฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดน้อยนิดมากนะ Terminator ก็ กัดเข้าไป เอานีโม่แก้ stun แล้วก็ เหยาะ heal ไปฮะ เรียบร้อย มาดูกันอีกเกมหนึ่งนะฮะ เกมนี้เจอแพนปลาล้วง แล้วก็เล็บทายหางไดโนนะฮะ แต่ละเกมจะเห็นว่าเล่นกันไปถึงรอบที่ 9 รอบที่ 10 รอบนี้ถือว่า อ่านการ์ดได้สวยนะครับ สามารถขโมยจี้มาได้2เลย แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะไม่เหลือจี้ครับ มีอยู่2ใบ เขาก็ทำการเกณฑ์แล้วก็กัดกลับมาครับ ก็พุ่งชนไป โอ้ critical <laughs> อันนี้ดวงแตกอะ อันนี้ก็ต้อง ระวังนิดนึงว่าจะล้วงหรือเปล่า ทางนี้ก็เลยเหมือนจะ ใช้ทุกใบนะครับ กลัวโดนล้วง เพราะว่า skill ปลาล้วงเนี่ย มันจะล้วงตัวที่ idle หรือว่าไม่ได้ใช้การ์ดนะฮะ อันนี้ก็ฟักทองไป1ใบพร้อมกับ Surprise Invasion ซึ่งช้ากว่าปลาก็น่าจะทำ damage ได้สูงครับ นี่ปลาล้วงเข้าไปแล้ว อุ้ย แต่ว่าล้วงมาพร้อมนีโม่แบบนี้ ปลาฮิวจะตายไหม อุ้ยเหลือ1อะ <laughs> แล้วปลาเขาก็ไม่ตายเช่นกัน แต่ว่า น่าจะล้วงไม่ได้อีกสักพัก เพราะว่าใช้ชุดใหญ่ไปแล้วนะ ปลาก็เลยแบบว่า <laughs> ขอฮิวกลับมาหน่อย ฮิวกลับมา1อัน 100 สดชื่น อันนี้ก็เป็น turn ที่5แล้วก็จะโดน Tiny Dino แรงๆเลยนะฮะ แต่ว่าใช้แครอทไป1ใบก็เลยรอดตายฮะ ได้จี้มาคืนด้วย ยังไงสิ การ์ดไม่ขึ้นพืชนะฮะ ใช้ใบเดียวด้วย พยายามเก็บเอาไว้ แล้วก็ฮิวกลับขึ้นมาหน่อยนะ เขาก็ใช้ใบเดียวเช่นกัน และในจังหวะนี้ โอ้ย เอาละครับ ทิ้งช้อมเอาไว้ แล้วปลาก็เกนจี้ ปลาเกนจี้มา2นะฮะ นีโม่ โดนไทนี่มา ดีนะเนี่ย อัดเกาะมาเต็มเหนียวเหมือนกันนะ โดนทิ้งช้อมเหมือนกัน ปึ๊บ เจาะเกาะ แล้วก็ช้อมไปอีกหนึ่งทีนะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะ มีจี้ไม่เยอะแล้ว แล้วปลาตอนนี้เลือดน้อยกว่า 50% ก็เลยใช้แรมนะ ก็จะกัดหนักๆหน่อย ดอกแรกทะลุด้วย 131 ครับ ถือว่าแรงนะสำหรับการตีแบบแพ้ทาง นี่ก็ ตายอะ เขาเก็บจี้ไว้เยอะจริงนะเนี่ย และในรอบสุดท้ายนะ ฝั่งนู้นคงควรจะหมดได้แล้วอะ ถ้าไม่หมดการ์ดก็ต้องหมดอะ <laughs> จี้หมดจริงอะ แล้วก็ใบสุดท้าย โอ้โห พอดีเป๊ะ ไทนี่เข้าไปสวิงอย่างแรงอะ แล้วก็ เรียบร้อย ชนะไปในเดินราวที่ 9 นะครับผม ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียว โอเคครับผมก็จะ ประมาณนี้ครับสำหรับทีมปาฮิล แล้วก็คอมโบของเพื่อน ซึ่งก็เหมาะกับสาย PVP แหละ ใครที่ชอบเล่น PVP และอยากเก็บแต้มเก็บแรงสูงๆ ทีมนี้ถือว่าไปได้ไกลนะครับ อย่างที่ได้เปิดให้ดูไว้เบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ก็มา เนี่ยเขาน่าจะเล่นอยู่แรงอยู่ประมาณ 1,600 1,700 ก็จะได้ชนะทีนึงได้ประมาณ 12 ขวด SLP นะครับผม ต่อวันก็เก็บได้เกิน 150 แน่ๆ แต่ก็ต้องอยู่ที่ skill play ด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่แนวทางเดียว เพื่อนๆอาจสามารถไปประยุกต์ปรับปรุง อาจจะไม่ต้องเล่นตัวแบบนี้ก็ได้ อาจจะหา skill ที่แบบคล้ายๆกัน หรือว่าบางทีก็จะมีตัวที่ดีกว่ามา combo กับทีมนี้ได้ดีนะครับ อันนี้เป็นแค่1แนวทาง ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวทีมคร่าวๆเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ